สวัสดีครับ ก็จะแนะนำการใช้แอปสั่งอาหารของ Happybox Delivery ครับ ที่บ่อวินนะครับ หรือว่าโซนอื่นๆนะครับ หรือว่าจุดอื่นๆนะครับ ที่ซื้อแฟรนไชส์ไปนะครับ วิธีการเข้านะครับใช้นะครับ ก็ไปที่ URL นะครับ พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ของแต่ละจุดนะครับ อย่างเช่นของที่บ่อวินก็จะเป็น happyboxbw.com นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ บริการเลือกซื้อกันนะครับ ก่อนที่เราจะเลือกซื้อเราต้องเข้าระบบก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับ หรือว่าอาจจะเซฟการเข้าระบบแบบไว้ในเครื่องเลยนะครับ ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องเข้าแล้วนะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบ การเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ทำได้2แบบนะครับ ก็คือแบบล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วกันนะครับในแบบ Android หรือ ios เนี่ยก็ทำเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันทำผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ผ่านเว็บนะครับ มันก็เลยใช้งานเหมือนกันนะครับ ตอนแรกเราก็ใส่ชื่อนามสกุลไปก่อนนะครับ ก็ใส่ชื่อนามสกุลให้เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะครับ เพื่อจะได้ติดต่อในการส่งอาหารได้ง่ายนะครับ ที่อยู่ก็เป็นที่อยู่จริงด้วยก็ดีนะครับ แต่ตอนสั่งอาหารก็สามารถเปลี่ยนที่อยู่ได้นะครับ เผื่อตอนสั่งอยู่อีกที่หนึ่งเบอร์โทรศัพท์นี่สำคัญนะครับ ก็เป็นเบอร์จริงนะครับ แต่ตอนสั่งก็เหมือนกันนะครับ สามารถเปลี่ยนเบอร์ได้นะครับ โซนบริการเนี่ยก็เลือกโซนไหนก็ได้ครับ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ ก็ให้รู้ว่าลูกค้าอยู่โซนไหนนะครับ ตอนสมัคร ชื่อนะครับ ก็เอาง่ายๆก็ได้ครับ ไม่ต้องเอายาก แล้วก็ใส่รหัสตามรูปภาพเลยนะครับ ป้องกัน Security นะครับ ชั้นหนึ่ง ไม่ได้ยากนะครับ ต่อมา Password นะครับ ก็ใส่ Password ไม่ต้องยากมากนะครับ อาจจะเป็น AA 1234 อย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องยากมาก เราลืม นี่ครับ เสร็จแล้วให้กดคำว่าลงทะเบียนนะครับ ก็ถ้าเป็น ios นะครับ หรือว่า Android ครับ กดบันทึกรหัสผ่านนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ มันจะกลับมาที่หน้าแรกนะครับ หน้าล็อกอินนะครับ ถ้าแบบนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแสดงว่าสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการล็อกอิน แล้วก็เข้ามานะครับ คราวนี้ลูกค้าก็สามารถ เลือกซื้ออาหารได้แล้วนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เราจะกินอะไรก็ เลือกเอานะครับ เดี๋ยวผมขอเทสที่ตัวนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ วิธีเลือกซื้อก็กดจำนวนนะครับ ตัวนี้นะครับ กดจำนวน แล้วก็กดเลือกนะครับ ตรงนี้ หรือว่าไปร้านอื่นนะครับ ใน1บิลเนี่ย เราสามารถสั่งได้แค่ร้านเดียวนะครับ ใน1รอบบิลนะครับ เช่นเข้ามาตรงนี้ครับ ก็ สั่งนะครับ เราเลือกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อร้านเดิมนะครับ ร้านนี้ปุ๊บ ก็เข้ามานะครับ ก็เลือกเลยครับ เอา ขวดเดียวเลือกปุ๊บ มันก็จะบอกว่าคุณได้เลือกซื้อแล้วเนี่ย แอลกอฮอล์เนี่ยครับ กดโอเค แล้วก็กดไปที่หน้าสั่งซื้อ นี่ครับ พอไปหน้าสั่งซื้อก็จะบอกว่าสินค้าเท่าไหร่ ค่าส่งเท่าไหร่ แล้วก็ผู้รับเบอร์โทรที่อยู่นะครับ อันนี้ครับ แล้วก็โน้ต ไปถึง ร้านค้าได้นะครับ ว่าต้องการอะไร เช่นอาจต้องการเผ็ดมาก เผ็ดน้อย อะไรอย่างนี้ครับ ไม่เค็มหวานมากเลยก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าเราไม่เอาเราก็กดกากบาทออกนะครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าสั่งซื้อครับ มันจะถามว่าคุณต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือเปล่าครับ ก็กดตกลง นี่ครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ถ้าคุณพอสั่งซื้อเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมี แอดมินนะครับ มีคนโทรหานะครับ ว่า คุณได้สั่งซื้อหรือเปล่า จริงหรือเปล่านะครับ สั่งส่งที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันออเดอร์นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีแผนที่ของลูกค้านะครับ ส่งไปให้ไรเดอร์นะครับ ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหน ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราก็กดยกเลิกออเดอร์ได้นะครับ ก็กดยกเลิกออเดอร์ได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการใช้แอปสั่งอาหารของ Happybox นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแฟรนไชส์ที่ไหนหรือว่าของที่วอวินก็ตามนะครับ สำหรับ iOS นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ